เต่านินจาภาคนี้นะฮะนับว่าเป็นการ reboot จักรวาลเต่านินจาที่เราได้รู้จักมาในเวอร์ชันของภาพยนตร์เป็นการ reboot ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเต่านินจาก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเห็นออกมา 2 เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกก็คือเวอร์ชันที่ตัวของคุณไมเคิลเบย์กำกับออกมา 2 ภาคนะฮะอันนั้นก็ทำออกมาได้สนุกดีนะฮะเป็นแอคชั่นดีคล้ายๆ Transformer ตามสไตล์หนังแอคชั่นของไมเคิลเบย์นั่นแหละฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็จะเป็นเต่านินจาเวอร์ชันที่ลงใน Netflix นะครับที่เป็นแอนิเมชัน 2D อันนั้นก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอมาเป็นครั้งนี้ครับปี 2023 เนี่ยเต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ภาคนี้เนี่ยเรียกว่าทำออกมาได้สดใหม่ดีนะฮะเหมือนเป็นการเสพงานศิลป์ด้วยแอนิเมชันแห่งปี 2023 เนี่ยมันควรจะออกมาเป็นแบบนี้นี่แหละนะครับเพราะงั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้สำหรับ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ครับ Film Force REVIEW เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ในภาคนี้เนี่ยผมสัมผัสได้ผมรู้สึกได้นะครับว่ามันมีความสดใหม่สดใหม่มากๆเลยมันเหมือนกับเราได้กลับไปดูต้นกำเนิดของเต่านินจาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไอ้ต้นกำเนิดที่เราได้ดูเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของเต่านินจาในเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนภาพจำในวัยเด็กของเรานะมันมีการวิวัฒนาการไปตามยุคตามสมัยครับหนังในปี 2023 เนี่ยถ้าใครได้สังเกตดูตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยเราจะได้เห็นนะฮะว่าเสน่ห์ของมันก็คือตัวที่เป็นตัวดำเนินเรื่องเนี่ยทั้งตัวดีและตัวร้ายเนี่ยมันไม่ได้แบ่งออกมาเป็นขาวกับดำอย่างชัดเจนแล้วนะยิ่งมาเป็นในรูปแบบของแอนิเมชันในยุคหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยฮะตัวดีและตัวร้ายก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับในเต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์อันนี้ก็ใช้วิธีการเล่าเรื่องที่เป็นปี 2023 เป็นวิธีการนำเสนอให้เราได้เห็นว่าทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สีขาวกับสีดำทุกคนเป็นสีเทาทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้ายก็ตามใน Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem เนี่ยก็สามารถนำเสนอเรื่องนั้นออกมาให้เราได้ดูได้ชัดเจนเหมือนกันนะฮะเด็กๆเนี่ยสามารถดูเรื่องนี้ได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขามีมุกตลกมีความสนุกที่ใส่เอาไว้ในเรื่องได้มากเลยใครที่ชอบดู Spider-Man นะฮะก่อนหน้านี้เราสนุกสนานกับการได้ดูจุดกำเนิดของตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์จุดกำเนิดของตัวละคร Miles Morales ใน Spider-Man Across Spider-Verse ใน Spider-Man Into the Spider-Verse ไปแล้วอันนั้นเป็นจุดกำเนิดที่เราได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันว้าวนะมันสนุกนะมันเป็นรูปแบบที่เราไม่เคยเห็นนะ ในเต่านินจาภาคนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นจุดกำเนิดแบบนี้เหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเท่าที่ผมจำได้เป็นความจำเล็กๆลึกๆเลยนะฮะก็คือ ตัวของเต่านินจา 4 ตัวเนี่ยนะ รีโอนาร์โดนะฮะตัวสีฟ้าใช้ดาบคู่รีโอนาร์โดนะเนี่ยเป็นหัวหน้าของทั้ง 4 ตัวนี้นะฮะมีลาฟาเอลตัวนี้จะใช้เป็นอาวุธผมเรียกไม่ถูกอ่ะมันใช้เป็นอาวุธอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนอาวุธของจีนอ่ะที่มันเป็น3แง่งออกมา2อันเหมือนตรีศูนย์เหมือนตรีศูนย์มี2อันนะฮะราฟาเอลในตัวสีแดงตัวนี้เป็นจอมพลังเลยนะฮะตัวที่3ก็คือโดนาเทโลโดนาเทโลเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้กระบองแล้วก็เก่งเรื่องของเทคโนโลยีมากเลยนะฮะอันนี้ก็สีม่วงแล้วก็ไมเคิลแองเจโลไมกี้ของเรานี้ก็จะแสบสุดเลยนะฮะเพราะว่าใช้กระบอง2ท่อนตัวสีส้มแล้วก็จะมีความแสบสันชอบใช้อุปกรณ์ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยอันนี้คือในความทรงจำของผมนะฮะเต่าทั้ง4ตัวเนี่ยถูกเลี้ยงมาโดย Master Splinter นั่นก็คือเป็นหนูที่โดนสารเคมีตัวเดียวกันกับเต่านี่แหละทำให้กลายพันธุ์ขึ้นมาเป็นสปลินเตอร์เป็นหนูยักษ์ตัวของสปลินเตอร์เนี่ยในความทรงจำของผมนะที่เคยดูเป็นการ์ตูนนะตอนนั้นเนี่ยตัวสปลินเตอร์เนี่ยเป็นหนูที่อยู่ในสำนักกังฟูสำนักนินจาสำนักหนึ่งนะครับที่ตัวของปรมาจารย์นินจาเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้แล้วตัวของสปลินเตอร์เนี่ยก็ด้วยความเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ฝึกตามอาจารย์ที่อยู่ในสำนักนั่นแหละอยู่มาวันหนึ่งฮะมีตัวร้ายโผล่เข้ามาแล้วเขาก็ทำสารเคมีเนี่ยหลุดใส่โดนสปลินเตอร์สปลินเตอร์ก็มันก็หลุดใส่ทั้งสปลินเตอร์แล้วก็ใส่ทั้งพวกเต่าทั้ง4ตัวด้วยตัวของสปลินเตอร์ก็เลยนำเต่าทั้ง4ตัวเนี่ยหนีออกมาแล้วก็เลี้ยงจนโตขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับการฝึกวิชานินจาเพื่อใช้เป็นวิธีในการป้องกันตัวของลูกๆเต่าทั้ง4ที่มีพ่อเป็นหนูปรมาจารย์วิชานินจาฮะ พอเต่าทั้ง4ตัวได้ฝึกวิชานินจามาเขาก็ใช้วิชานินจาของเขาเนี่ยในการช่วยเหลือเมืองนิวยอร์กนะครับได้พบกับมนุษย์คนหนึ่งชื่อว่าเอพิลโอนิล ก็เรียกว่าเป็นนักข่าวประจำเมืองนั่นแหละแต่ว่าในเวอร์ชั่นของ Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem เนี่ยเต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ภาคนี้เนี่ยแทนที่เขาจะเล่าข้ามช่วงที่พวกของเต่านินจาฝึกวิชาใหม่ๆแทนที่จะเล่าข้ามช่วงของวัยรุ่นของเต่านินจาพวกนี้ไปสู่ในวัยที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นตอนโตแล้วอย่างเงี้ยเขากลับเลือกเล่าให้เต่านินจาพวกเนี้ยเป็นเหมือนกับวัยรุ่นในช่วงม.ปลายครับมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับว่า คนเราในช่วงยุคสมัยม.ปลายเนี่ยเรามักจะทำอะไรที่มันเก้ๆกังๆเรามักจะทำอะไรที่แบบว่าเราอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเรายังมีการตัดสินใจมีวิธีการดำเนินชีวิตแบบเด็กๆอยู่ เหมือนกับตัวละครสไปเดอร์แมนเหรอฮะเหมือนกันเลยนี่คือเต่านินจาในเวอร์ชั่นที่ยังเป็นวัยรุ่นเพิ่งก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเขามีการตัดสินใจมีการนึกคิดมีวิธีการ ดำเนินชีวิตในแบบที่เป็นเด็กอยู่ แต่ว่าเขาอยากจะก้าวข้ามไปสู่วัยผู้ใหญ่แล้ว นี่คือสิ่งที่เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์นำเสนอขึ้นมาครับ เราจะไม่ได้เห็นนะครับว่าไอ้พวกเต่าพวกเนี้ยมันมีวิชานินจา แล้วมันจะสามารถเก่งตั้งแต่นั้นเลย มันจะไม่กลัวกับอุปสรรคอะไรก็ตามที่เข้ามา พวกนี้เขากลัวครับ เขากลัวกับความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น เขามีวิชานินจาก็จริง เขาสามารถต่อสู้ได้ก็จริง เขาเก่งกว่ามนุษย์ทั่วไปก็จริง แต่พวกเขายังต้องมีความกลัวที่จะโดนมนุษย์ทำร้ายอยู่อีก นี่คือสิ่งที่ตัวหนังนำเสนอออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะทำให้เราได้เห็นเหมือนเป็นหนัง School Life อ่ะ เหมือนเป็นหนังช่วงมัธยมอ่ะ มันมีความน่าสนใจ มันมีความเซอร์ไพรส์ มันมีความสนุกในการเล่าเรื่องอยู่แล้ว พร้อมๆกับวิธีการเล่นมุกในเรื่องเนี่ยเขาก็ขยี้หลายๆ ครั้งเลยนะฮะ มุกหนึ่งที่เขาขยี้ตั้งแต่ช่วงแรกช่วงกลางช่วงท้ายขยี้มาหลายๆช่วงเลยจนจบแล้วเขาก็ยังขยี้ได้ โดยที่ทุกครั้งที่เขาขยี้เนี่ยมันก็สามารถสนุก มันก็สามารถเพลิดเพลินได้ นี่ก็คือการรีดนม การรีดนม ถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงก็ไปดูเอาเองในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะครับว่าไอ้ทำไมไอ้มุกรีดนมเนี่ยมันถึงเป็นมุกหนึ่งที่เต่านินจาในภาคนี้เนี่ยขยี้แล้วขยี้อีกจนรู้สึกว่าทุกครั้งที่มันขยี้มันเพิ่มดีกรีความตลกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆ อันนี้แนะนำเลยว่าเราต้องไปดูให้ได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะขายเฉพาะคนฝั่งยุโรปอย่างเดียวนะครับ เขาขายมาทางฝั่งเอเชียด้วย มีการพูดถึงการ์ตูนฮิตมังงะยอดฮิตของทางฝั่งเอเชียด้วยนะฮะ อย่าง Attack on Titan เขาจะกล่าวถึงอะไรยังไงก็ไปดูเองในโรงหนังแล้วกันนะครับสำหรับ Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem ครับ เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ ทาง Film Forces Review ของเราให้คะแนนอยู่ที่ 8.4 คะแนนครับ ในด้านเนื้อเรื่องนะครับผมว่าตัวบทของเขาเนี่ยทำออกมาได้สดใหม่ดีนะฮะผมไม่รู้สึกว่าเต่านินจามันเป็นสิ่งที่ซ้ำซากจำเจ ในขณะเดียวกันที่ผมมีความรู้อยู่ก่อนแล้วนะครับว่าเต่านินจาเนี่ยมันออกมาเป็นประมาณไหน แต่ว่าตัวหนังเนี่ยสามารถทำเนื้อเรื่องออกมาทำบทออกมา ให้เรารู้สึกว่ามันมีรูปแบบการเล่าเรื่องใหม่ ๆ ได้ มันเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยกับการดูเต่านินจา หมายความว่าถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักเต่านินจามาก่อนเลย ยิ่งเด็กๆในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จักเต่านินจาหรอกครับ เพราะเต่านินจามันคือการ์ตูนเก่ามาก เก่ามากๆแล้วนะของทางค่าย Nickelodeon เนี่ย ถ้าใครไม่เคยดู Cartoon Network ใครไม่เคยดู True Spark มาก่อนเนี่ย น่าจะไม่รู้จักเต่านินจาเลยนะฮะ เพราะงั้นการที่เขาสามารถเล่าเรื่องแบบใหม่ โดยที่ให้ทั้งคนที่เป็นคนยุคก่อนที่เคยดูเต่านินจามาก่อนแล้วเนี่ย ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ได้รู้สึกถึงความรู้สึกว่าเราไม่คุ้นเคยกับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกสดใหม่เสมอเนี่ย เนื้อเรื่องทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับด้านเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ 8 คะแนนครับ งานด้าน production นะครับงานด้านการผลิตเรื่องนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะ มันคือสิ่งที่แอนิเมชันในปี 2023 2020 เป็นต้นมามันควรจะมีเลย เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วนะ นี่คือการยกระดับมาตรฐานของแอนิเมชันของโลกใบนี้ก็ว่าได้นะครับ เหมือนเราได้ดูงานศิลป์น่ะ เหมือนเราเดินเข้าไปในหอศิลป์ แล้วหอศิลป์เนี่ยเขาเอาภาพวินเซนต์แวนโกะมา เอาภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชีมา แล้วเขาทำออกมาเป็นรูปแบบแอนิเมชัน หมายความว่าแทนที่เขาจะใช้เป็น 3D Animation ที่เราคุ้นเคยที่เราเห็นกันจากในหนังส่วนใหญ่ มันมีความแตกต่างกันไปมากฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ดู Puss in Boots ภาค 2 เขาก็ใช้เทคนิคคล้ายๆแบบนี้นี่แหละ มันทำให้ตัวหนังเนี่ยแทนที่มันจะเป็น 3 มิติเพียวๆ มันมีการทำออกมาให้คล้ายๆ มีกลิ่นอายของงานศิลปะ ยุคคลาสสิกออกมาให้เราได้ซึมซับเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าใครได้ดูแล้วน่าจะเข้าใจใครที่ชอบสไตล์แอนิเมชันของ Spider-Man Into the Spider-Verse ใครที่ชอบสไตล์แอนิเมชันของ Puss in Boots ภาค 2 นะฮะ เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์เรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ น่าจะชอบของใครหลายๆ คนแน่นอนนะครับ งานด้าน production ผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนเลยนะครับ ด้านการสวมบทบาทนะครับ เรื่องนี้ด้วยความเป็นแอนิเมชันเนาะ มันก็จะเน้นไปที่เสียงพากย์และตัวผมเองก็ดูแบบพากย์ไทยซะด้วยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็จะไม่ได้ฟังเสียงต้นฉบับหรอก เสียงต้นฉบับเนี่ยก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงมาพากย์ให้ที่ผมรู้จักเลยนะ ที่ผมเคยได้ยินชื่อเลยก็คือตัวของ Jackie Chan นั่นแหละฮะเฉินหลงมาพากย์เป็น Master Splinter แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันพากย์ไทยแล้วเนี่ย มันก็มีบางตัวละครที่ผมแยกเสียงไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาตัวละครมันคุยกันอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นตอนที่ไอ้พวกเต่าอ่ะมันเป็นวัยรุ่นเนาะแล้วมันชอบแรปกันอ่ะ ผมก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนมันแรปตัวไหนมันร้องอะไรยังไงตัวไหนมันกำลังพูดอยู่ ยิ่งมันพูดพร้อมๆกันมันเถียงๆกันอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ได้ติดว่า cast ไม่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมแยกไม่ออกแค่นั้นเอง อาจจะเป็นเพราะผมเองก็ได้ เพราะงั้นด้านการสวมบทบาทเนี่ยผมไม่ขอให้เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่านักพากย์ที่มาพากย์เป็นเต่าแต่ละตัว หรือว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เห็นชื่อเท่าไหร่ เพราะงั้นฝีไม้ลายมือในเรื่องของการพากย์อาจจะไม่ค่อยรู้นะฮะ ไม่ได้ติดตามมากขนาดนั้น ส่วนพากย์ไทยก็นับว่าพากย์ออกมาได้โอเค เข้าใจง่าย อารมณ์ถึงนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะผมเองก็ได้ที่ผมไม่สามารถแยกได้นะครับ ด้านการสวมบทบาทผมเลยให้คะแนนอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ ด้านความประทับใจนะครับ มันเป็นการได้ดูจุดกำเนิดของฮีโร่ตัวใหม่จากทางค่ายใหม่ที่มันไม่ซ้ำซากจำเจดี ที่สำคัญคืออย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับ ความประทับใจผมจะวัดอยู่ที่น้ำตาที่มันไหลออกมาฮะ ในเรื่องนี้นะครับ เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์เขาค่อยๆไล่ระดับของความซึ้งความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ไปถึงจุดที่เรานึกไม่ถึงเลยว่าเขาวางปมนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ เราแค่คิดว่าไอ้ปมนี้มันเป็นปมธรรมดาธรรมดานะฮะแต่ว่าเขาสามารถเอาปมธรรมดาธรรมดาเนี้ยเอามาทำให้เราน้ำตาไหลออกมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับด้านความประทับใจผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนเลยครับและในด้านความสนุกนะฮะบอกได้เลยว่าเพลิดเพลินได้ตลอดทุกช่วงเลยมีฉากขยี้ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะโดยเฉพาะไอ้ฉากที่มันบอกว่าระวังโดนจับไปรีดนม อันนี้ผมชอบมากเลยนะทุกครั้งที่มันขยี้เรื่องของจับไปรีดนมอ่ะแล้วมันก็ขยี้แบบขยี้หลายครั้งมากอ่ะแรกๆก็ขำขำเบาๆขำในคออ่ะแต่พอทุกครั้งที่เขาพูดถึงเรื่องของการรีดนมอ่ะกลายเป็นว่าเราค่อยๆขำก๊ากมากขึ้นค่อยๆสนุกมากขึ้นหรือแม้แต่ฉากที่เขาพูดถึงศิลปินอย่าง BTS อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกขำตลกออกมาได้เสมอขำลั่นโรงทุกคนขำลั่นโรงออกมาได้นะฮะถึงแม้ว่าคนดูจะมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่าทุกคนที่ดูช่วงที่เป็นมุกตลกของเต่านินจาภาคนี้เนี่ยทุกคนขำทั้งโรงจริงๆนะครับมีการขยี้ออกมาหลายรอบมากๆไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อเลยนะฮะว่าไอ้การขยี้หลายรอบแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจหรือเปล่าความสนุกเรื่องนี้เพลิดเพลินได้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะฮะยิ่งมาช่วงท้ายๆผมยังรู้สึกเลยว่าทำไมหนังจะต้องมาจบแล้วอ่ะเรายังอยากให้มันสนุกต่อไปเรายังอยากให้มันมีต่อเลยเราไม่อยากให้มันจบไปเพียงแค่นี้เลยเราอยากจะดูภาค2ต่อภาค3ต่อภาค4ต่อมีภาคต่อๆไปต่อๆไปต่อๆไปจนถึงขั้นที่แบบว่ามันสามารถสร้าง multiverse ออกมาได้มันสามารถสร้างเต่านินจา universe ของทางค่าย Nickelodeon ออกมาได้แบบนั้นเลยนะครับด้านความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนเลยนะครับรวมๆแล้ว Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ Film Forces REVIEW ของเราให้คะแนนอยู่ที่ 8.4 คะแนนครับ มันสดใหม่มากๆ มันสดใหม่จนผมอยากจะแนะนำเลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่มีโปรแกรมไปไหนนะคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เคยดูเต่านินจาตอนเด็กๆมาก่อนแล้วอยากจะพาน้องๆหนูๆคุณลูกของท่านไปดูเนี่ยเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆเลยมีความเป็นแอนิเมชันที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูสนุกที่สำคัญคือเราสามารถเพลิดเพลินไปได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบเต่านินจาให้เป็นอาหารสักจานหนึ่งเนี่ยมันคืออาหารที่ เราคิดถึงครับเราคิดถึงอะไรในวัยเด็กเราเคยทานอะไรในวัยเด็กสมมุติเป็นข้าวต้มแล้วกันผมว่าถ้าเป็นข้าวต้มเนี่ยเราน่าจะเคยกินเคยทานกันมาก่อนแล้วแหละ ทุกครั้งที่เราได้กินได้ทานข้าวต้มเนี่ยพออายุเราโตขึ้นมันจะมีเครื่องเคียงออกมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับแต่รสชาติของข้าวต้มเนี่ยสรรพคุณของมันคือมันสามารถทานได้ง่ายย่อยได้ง่ายเราสามารถสนุกกับมันได้ง่ายๆเลย เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์มันคือความสนุกที่ทำให้เราย่อยง่ายได้แบบนั้นแหละครับ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะฮะว่าจะดูหรือไม่ดูกับ Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel